พี่น้องเอ้ย มาหาดโนนทันเขื่อนอุบลรัตน์ครับ อันนี้มันแดดฮ้อนอยู่ประมาณบ่าย 4 โมงแลง ทั้งบ่ายทั้ง 4 โมงแลง โอ้ กับน้ำเย็นๆ <laughs> ฮ่าฮ่า วันหยุดพักผ่อน วันแรงงาน พี่น้อง พี่น้องหลายหลายครับ แดดฮ้อนอยู่ ตั้งรถไป ไปก่อนพร้อม อะไรก็ห่มทางพุ่น ทางสุภาพสตรีสาวๆ อยู่ทางพุ่น <laughs> เห็นดิ
เบียร์ตากแดด
ลบ เขาห่ม
ว่าเป็นเด้อ
เขาห่ม โอ้ หลายพี่น้อง พุ่น หลานไปไสบุ เออ เอา ผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ